สวัสดีครับผมโจนะครับตอนนี้ผมอยู่กับเติร์ดนะครับผู้ที่จะลงสมัครสสเพชรบูรณ์เขต1นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์เนี่ยมีความตอนนี้ท้อแท้ในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับห้างบางห้างมีส่อแววจะปิดตัวนะครับผมไม่เอ่ยชื่อว่าห้างไหน การคมนาคมในเรื่องของการขนส่งนักท่องเที่ยวนะครับมีนักท่องเที่ยวอยากจะมาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์แต่ไม่มีความสามารถที่จะขึ้นไปทับเบิกขึ้นไปเขาค้อน้ำหนาวนะครับแล้วตอนนี้น้ำหนาวก็ ตอนนี้ไม่ค่อยมีนะแต่ว่าทับเบิกเนี่ยมีนะฮะอย่างมีช่องทางในการที่จะขึ้น
อืม ครับ
ก็อยากจะถามเติร์ดนะครับก็คือทางเลือกของชาวเพชรบูรณ์เนี่ยอำเภอเมืองเนี่ยนะฮะว่า จะมีแนวทางในการปรับแก้นะฮะพัฒนาจุดนี้ให้มันเจริญขึ้นไปยังไงนะครับ
ครับ ครับพี่โจก็จริงๆเพชรบูรณ์อย่างเราทราบกันเนาะเราขึ้นชื่อเราเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะทุกคนต่างอยากมาเที่ยวเพชรบูรณ์ขึ้นชื่อเขาค้อทับเบิกน้ำหนาวอย่างพี่โจกล่าวไปจริงๆเรามีสีเทพที่ขึ้นเป็นอุทยานด้วยเนาะจริงๆผมคิดว่าถ้าเกิดเพชรบูรณ์เนี่ย ตัวอำเภอเมืองอะครับยังไงถ้าคนมาจากกรุงเทพอะต้องขับผ่าน แต่ว่าเพชรบูรณ์น่าเสียดายมากๆเลยที่ตัวเมืองของเราเนี่ยไม่ได้เป็นคำว่า destination hub ก็คือเราไม่ได้มีขนส่งสาธารณะที่เพียงพอต่อการรองรับการมาของนักท่องเที่ยว คือถ้าเกิดนักท่องเที่ยวไม่มีรถส่วนตัวเนี่ยการมาเพชรบูรณ์ลำบากมากเลยเนาะรถทัวร์ของเราก็มีจำกัดนะครับมีอยู่ไม่กี่เจ้าที่มีให้บริการรถทัวร์ดังนั้นการมาเพชรบูรณ์เนี่ยทางเลือกเดียวที่จะเป็นไปได้แล้วก็สะดวกที่สุดคือการใช้รถยนต์ส่วนตัวนะครับดังนั้นผมมองว่าหากเพชรบูรณ์เราสามารถเป็น destination hub ได้เป็นศูนย์กระจายนักท่องเที่ยวไปยังพื้นที่ต่างๆได้เนี่ยอันเนี้ยจะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวได้มากรวมถึงถ้าเกิดเราเป็น destination hub แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะมีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นพี่โจเราจะมีมัคคุเทศก์เราจะมีไกด์เราจะมี ธุรกิจต่างๆผุดขึ้นมากมายดังนั้นผมมองว่าเป็นประโยชน์ที่ต่อทอดเป็น chain เป็น supply chain ที่น่าสนใจผมคิดว่าถ้าเกิด ผมในฐานะเป็นว่าที่ผู้สมัครสสเนี่ยเรื่องการท่องเที่ยวต้องผลักดันรวมถึงท้องถิ่น คนเพชรบูรณ์หรือว่าองค์การต่างๆเนี่ยเราต้องมาช่วยกันผลักดันให้เพชรบูรณ์เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่อำนวยความสะดวกให้กับคนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย ทุกชาติด้วย ครับ
เพชรบูรณ์นะครับเป็นลักษณะของไม้บรรทัดนะฮะยิงยาวมาจากต้นทางก็คือตอนนี้มีอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ
ครับ
แล้วมีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์เข้ามาในช่องผมนะครับบอกว่าอยากจะให้มีการสร้างอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมืองบริเวณทางเข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็คือมันจะเป็นจุดเริ่ม
ครับ
เพชรบูรณ์เป็น center กลางนะครับเพื่อที่จะกระจาย นะครับ เหมือนกับกระจายจุดนักท่องเที่ยวให้ไปยัง
ครับ
พื้นที่ที่แบบปลอดภัยด้วย
อืมอืม
ประเด็นคือเคยมีนักท่องเที่ยวมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็หนักใจที่จะขึ้นทับเบิกนะฮะเพราะว่าอะไรหนึ่งกลัวนะครับกลัวเรื่องของราคานะครับที่ทะเลาะกันเลยก็คือเรื่องราคานี่แหละ
ครับ ครับ
นะฮะแพงเลยนะฮะหนึ่งท่านหนึ่งคนเนี่ย
อืม
พอคนไทยเนี่ยเสียอย่างหนึ่งนะฮะเวลาเจอนักท่องเที่ยวที่เป็นต่างชาติเนี่ยโอ้โหดีดราคา
อืมอืมครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งให้มันเป็นมาตรฐานนะครับแล้วมีหน่วยงานที่เข้ามาควบคุมมันก็จะช่วยได้เนาะ
เห็นด้วยพี่โจครับ
ก็ เติร์ดก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เพราะว่าแนวทางนี้ก็คือเป็นจุด center เลยเพชรบูรณ์เนาะ
อืม ครับ
อยู่ยิ่งอยู่ในเขตหนึ่งเนี่ยนะฮะเพชรบูรณ์ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ
อืม
อนาคตของประเทศไทยนะครับ อยู่ในมือเรานะครับ เลือกให้ดีนะครับ แล้วอนาคตของเราก็จะไปอยู่ในมือของคนที่คุณเลือกนะครับ สวัสดีครับ
ครับ